พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังให้ดีนะวันนี้ ผมจะพาไปเปิดตาแบบแรงๆ เหมือนโดนตบให้ตื่นกันทั้งประเทศ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรา ไม่ได้เป็นแค่เรื่องทะเลาะชายแดนธรรมดา แต่มันคือเกมสงครามระดับโลกที่ถูกย้ายสนามมาที่บ้านเรา แบบไม่เกรงใจใครทั้งนั้น โอ้โห นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วนะพี่น้อง ลองนึกภาพตามนะ ตอนที่รัสเซียกับยูเครนรบกัน โอ้โห โลกทั้งโลกสะเทือน คนตายร่วม2 ล้าน เศรษฐกิจยุโรปทรุด เงินอเมริกาก็ละลายเป็นถังๆ แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น รัสเซียกำลังจะชนะ ยูเครนกำลังจะยืนไม่ไหว แล้วสหรัฐกับยุโรปก็เริ่มถอนตัวแบบหน้าตาเฉย ทิ้งยูเครนเอาไว้กลางสนามเลือดนั่นแหละ และพอเปลี่ยนผู้นำปั๊บ แนวทางก็พลิกเป็นคนละเรื่อง สหรัฐไม่สู้แล้วในยุโรป แต่กลับหันหัวเรือมาทางฝั่งบ้านเราแทน เอ้า นี่มันบ้าชัดๆพี่น้องเอ้ย เขาเห็นยูเครนไม่ work ก็หาหมากใหม่ทันที และหมากใหม่ที่ว่าก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาหันมาเล่นที่ละตินอเมริกากับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่แหละ โอ้โห ไทยเราอยู่ในกระดานครั้งนี้เต็มๆแบบเลี่ยงไม่ได้เลยนะพี่น้อง เพราะอเมริกาเขาต้องการประเทศที่จะใช้เป็นแนวปิดล้อมจีน ต้องการฐาน ต้องการอิทธิพล ต้องการสร้างเรื่องให้มีจุดปะทะ แล้วดูสิ อยู่ๆเขมรทำท่าร้อนตัวขึ้นมา ยิงข้ามชายแดน หาว่าไทยรุกก่อน ทั้งที่ชัดๆเลยว่าใครเริ่ม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย นี่มันกลิ่นสงครามตัวแทนชัดๆ มันเหมือนยูเครนเด๊ะเลย ยูเครนก็ไม่ได้อยากรบ แต่ถูกยุให้สู้จนประเทศตัวเองพัง รัสเซียเองก็ถูกกดจนต้องเอาคืน ทีนี้ลองมองกลับมาทางเรา ไทยก็ไม่ได้อยากรบ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามถูกยุจากข้างนอกให้เริ่มก่อน แล้วสื่อฝรั่งก็ช่วยปั่นเหมือนเดิม เอาแบบนี้มันชัดเจนเลยว่า เราไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆ ที่ทะเลาะกันเอง แต่กำลังถูกเอามาใช้เป็นจุดขยับบนกระดานใหญ่ของโลก โอ้โห เรื่องนี้มันใหญ่มากนะพี่น้อง ถ้าใครยังคิดว่าเป็นแค่ข่าวชายแดนธรรมดา บอกเลยว่าตื่นได้แล้วพี่น้อง นี่มันคือสัญญาณว่ามหาอำนาจกำลังแย่งชิงพื้นที่ในเอเชีย และไทยเรานี่แหละอยู่หัวใจของเกม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย เราต้องมองให้ทะลุว่านี่ไม่ใช่แค่เขมรหาเรื่อง แต่มันคือมือใครบางคนกำลังดันให้เขมรชนกับไทย เพื่อเปิดทางเข้ามาครอบงำภูมิภาคนี้ แล้วหวังอะไรรู้ไหม หวังใช้ไทยเป็นหมุดล้อมจีน เหมือนที่ใช้ยูเครนเป็นหมุดล้อมรัสเซีย โอ้โห ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ไม่มีผิด และนี่แหละคือความจริงข้อแรกของซีรีส์นี้ ไทยไม่ได้อยู่เฉยๆอีกต่อไป ไทยกำลังถูกลากเข้าสู่เกมสงครามตัวแทนระดับโลกแบบเต็มตัว เราต้องรู้ ต้องเข้าใจ และต้องตั้งหลักให้ทันก่อนที่ทุกอย่างจะบานปลายไปกว่านี้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เตรียมตัวตอนต่อไปให้ดี เพราะสิ่งที่จะเล่าต่อจากนี้มันแรงยิ่งกว่า และจะทำให้เห็นว่าไทยเรามีไพ่ที่แข็งกว่าที่ใครคิดมากนัก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ขอให้ตั้งสติ ฟังกันให้ลึก ฟังกันให้ถึงแก่น เพราะตอนนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมประเทศไทยของเราถึงกลายเป็นจุดหมายตาในเกมอำนาจของโลกใบนี้อ้าวฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะ แต่มันคือความจริงที่เขาไม่เคยพูดให้เราฟังตรงๆ ลองคิดดูสิพี่น้อง ถ้าคุณเป็นมหาอำนาจ คุณจะเลือกตรงไหนเป็นหัวใจของภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีตั้งหลายประเทศ แต่ทำไมสายตาเขาถึงจับจ้องมาที่ไทยตลอด โอ้โห ไม่ใช่เพราะเราโชคดีนะ แต่เพราะเราสำคัญแบบหลบไม่พ้นต่างหาก ไทยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะ เป็นทางผ่าน เป็นจุดเชื่อม เป็นประตูบก ประตูน้ำ ประตูอากาศ ทุกอย่างมันมาตัดกันที่นี่หมด จะขึ้นเหนือ จะลงใต้ จะออกทะเล จะเข้าแผ่นดินใหญ่ ใครคุมไทยได้ เท่ากับคุมลมหายใจของทั้งภูมิภาค โอ้โห แค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย หลายคนชอบดูถูกบ้านตัวเอง บอกว่าเราเล็ก เราอ่อน เราไม่มีอะไร แต่บอกเลยว่าคนข้างนอกเขาไม่คิดแบบนั้น เขามองไทยเป็นประเทศที่ยืนได้ด้วยตัวเอง มีอาหาร มีพลัง มีทำเล มีคนเก่ง และที่สำคัญ มีประสบการณ์รอดจากเกมอำนาจมาทุกยุคทุกสมัย อ้าว แบบนี้ใครจะไม่อยากเข้ามาคุม ทีนี้พอเขาเลิกเล่นยุโรป เพราะเล่นไปก็ขาดทุนยับ คนตายเป็นล้าน เศรษฐกิจพังทั้งทวีป เขาก็ต้องหาสนามใหม่ สนามที่ยังสด สนามที่ยังไม่แตก และสนามนั้นก็คือเอเชียของเรานี่แหละ โอ้โห ฟังแล้วขนลุกไหมพี่น้อง แล้วไทยเราอยู่ตรงไหนในแผนนี้ เราไม่ได้เป็นแค่ทางผ่าน แต่เป็นจุดค้ำ ถ้าไทยเอียง เกมทั้งภูมิภาคเอียง ถ้าไทยล้ม เกมทั้งกระดานพัง นี่แหละเหตุผลว่าทำไมแรงกดดัน ข่าวปั่น เรื่องชายแดน มันถึงถาโถมเข้ามาพร้อมกันราวกับนัดกันไว้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ลองสังเกตดีๆสิ ข่าวบางข่าวมันชี้นำ มันยัดเยียด มันพยายามทำให้ไทยดูเป็นฝ่ายผิด ทั้งที่ข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการเตรียมบรรยากาศ เตรียมเรื่องเล่า เพื่อให้ใครบางคนมีข้ออ้างเข้ามาแทรกแซง แต่ที่เขาคิดผิดอย่างแรงก็คือ เขาดันประเมินคนไทยต่ำเกินไป เขาคิดว่าไทยจะกลัว จะยอม จะหดหัว แต่ลืมไปว่าแผ่นดินนี้ผ่านศึกมาเป็นร้อยปี รู้จักคำว่าอดทน และรู้จักคำว่าเอาตัวรอดดีแค่ไหน โอ้โห ประวัติศาสตร์สอนเราเรื่องนี้มาแล้ว ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือพ่อแม่พี่น้องต้องรู้เท่าทัน ต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเรื่องที่ถูกปั้นขึ้นมา เพราะถ้าเราเผลอหลงไปตามเรื่องเล่าของคนอื่น เราอาจกลายเป็นหมากในกระดานโดยไม่รู้ตัว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนต่อไปจะหนักกว่านี้อีก เพราะเราจะมาดูกันตรงๆว่าทำไมประเทศข้างบ้านถึงกล้าขยับ และใครกันแน่ที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา บอกเลยว่าฟังแล้วจะอึ้ง จะเดือด และจะเข้าใจโลกใบนี้ชัดขึ้นอีกขั้นแน่นอน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ขอให้ใจเย็นๆ แต่หูต้องตั้งนะ เพราะตอนนี้เราจะมาดูให้ชัดกันไปเลยว่าทำไมประเทศข้างบ้านถึงกล้าขยับ กล้าชน กล้าท้าทาย ทั้งที่รู้ดีว่าแรงไม่เท่ากัน โอ้โห เรื่องนี้ถ้ามองผิวเผินจะงง แต่ถ้ามองให้ลึกบอกเลยว่าหนาวหลังแน่นอน ลองถามกันตรงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อยู่ดีๆเขมรจะกล้าขยับเองจริงหรือ ใครที่ตามข่าวมานานจะรู้ว่าปกติเขาไม่กล้าเล่นแรงแบบนี้หรอก แต่รอบนี้มันแปลก มันเร็ว มันกล้า มันเหมือนมีอะไรดันอยู่ข้างหลัง โอ้โห แค่นี้ก็น่าสงสัยแล้ว ดูดีๆ นะพี่น้อง ทุกครั้งที่มีการขยับ ข่าวจากนอกประเทศก็มาพร้อมกันทันที บทเดียวกัน เสียงเดียวกัน ชี้นิ้วมาทางไทยเหมือนนัดกันมา เอ้า มันบังเอิญเกินไปไหม นี่มันสูตรเดียวกับที่เคยใช้ที่อื่นมาแล้ว พอเกิดเรื่องปุ๊บต้องรีบสร้างภาพ รีบปั้นเรื่องเล่า รีบทำให้คนดูจากข้างนอกเชื่อว่าไทยเป็นฝ่ายผิด โอ้โห ฟังแล้วหงุดหงิดไหมล่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ประเทศข้างบ้านไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว เขามีคนกระซิบ มีคนหนุน มีคนคอยบอกว่าทำได้ เดี๋ยวมีคนช่วย นี่แหละคือจุดอันตรายที่สุด ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่กำลัง แต่คือความมั่นใจที่ไม่ได้มาจากตัวเอง มันเหมือนกับเรื่องที่เราเห็นมาแล้วในโลกใบนี้ ประเทศเล็กถูกยุ ถูกปลุก ถูกบอกว่าตัวเองสำคัญ ว่ามีคนหนุนหลัง แล้วก็ถูกดันให้เดินออกหน้า พอไฟลุกจริงคนที่ยุหายไปก่อน เหลือแต่ประเทศเล็กที่ต้องรับกรรม โอ้โห ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแบบไม่ปราณีใครเลย ไทยเราเองก็ไม่ได้อยากมีเรื่อง พ่อแม่พี่น้องก็อยากทำมาหากิน อยากอยู่สงบ แต่เมื่อมีการขยับ มีการยั่วยุ มีการทดสอบขอบเขต มันก็ต้องตั้งคำถามว่านี่คือเรื่องบังเอิญ หรือคือการลองเชิง ลองใจ ลองกำลัง โอ้โห ถ้าเราไม่มองให้ขาด เดี๋ยวจะถูกลากไปตามเกมคนอื่นโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ความเดือด แต่คือสติ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เราต้องรู้ว่าใครพูดอะไรเพื่ออะไร ใครได้ประโยชน์ถ้าไทยกับเขมรตึง ใครยิ้มอยู่เงียบๆถ้าแถบนี้ปั่นป่วน คำตอบมันชัดกว่าที่คิด อย่าลืมนะพี่น้อง ประเทศที่ฉลาดไม่ใช่ประเทศที่เสียงดังที่สุด แต่คือประเทศที่รู้ทันเกม และไม่เดินตกหลุมที่คนอื่นขุดไว้ให้ เราเคยผ่านยุคหนักกว่านี้มาแล้ว เราเคยรอดจากแรงกดดันจากทุกทิศ เพราะเรารู้จักถอย รู้จักยืน และรู้จักรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนต่อไปจะยิ่งเข้มข้น เพราะเราจะมาคุยกันตรงๆว่า ถ้าโลกบีบ ถ้าสถานการณ์ตึง ไทยควรตั้งหลักอย่างไร ไม่ให้กลายเป็นหมากของใคร และไม่เดินซ้ำรอยประเทศที่ถูกใช้แล้วถูกทิ้ง บอกเลยว่าฟังแล้วจะเห็นทางรอดของประเทศชัดขึ้นแน่นอน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้ขอให้ทุกคนตั้งหลักให้ดี เพราะตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง นั่นคือบทเรียนของประเทศที่ถูกบีบให้รบ ฟังแล้วอาจแน่นอก อาจขมคอ แต่ต้องฟัง เพราะถ้าไม่เรียนรู้จากคนอื่น เราอาจต้องเจ็บเอง โอ้โห เรื่องนี้ไม่ใช่นิทานนะพี่น้อง มันคือของจริงที่โลกเพิ่งผ่านมาหมาดๆ ลองมองภาพให้ชัด ประเทศที่ถูกกด ถูกล้อม ถูกบีบให้ออกหน้า ถ้าใช้อารมณ์นำ โกรธ น้อยใจ รีบสวน รีบตอบ แบบไม่คิดให้รอบ ผลมันออกมาแบบเดียว คือเลือดไหล เศรษฐกิจพัง คนในชาติรับกรรม โอ้โห ใครได้ประโยชน์ คนที่ยุอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ไม่ใช่คนในสนาม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห บทเรียนสำคัญที่สุดคือ ประเทศที่อยู่รอดไม่ใช่ประเทศที่ตะโกนดังที่สุด แต่คือประเทศที่รู้จังหวะ รู้เวลา และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแข็ง เมื่อไหร่ควรนิ่ง บางครั้งการนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการเก็บแรง เก็บแต้ม เก็บอำนาจต่อรอง โอ้โห ฟังแล้วอาจขัดใจ แต่ความจริงมันเป็นแบบนี้ โลกใบนี้ไม่ได้เล่นกันด้วยความถูกใจนะพี่น้อง เขาเล่นกันด้วยผลประโยชน์ล้วนๆ วันนี้เขาชมเรา พรุ่งนี้เขาอาจหันมาด่า ถ้าเราเผลอเดินผิดก้าวเดียว เราอาจกลายเป็นเรื่องเล่าในข่าวต่างชาติทันที ว่าเป็นตัวปัญหา เป็นฝ่ายผิด เป็นฝ่ายต้องถูกจัดการ โอ้โห แค่นึกก็หนาวแล้วใช่ไหม ไทยเราโชคดีอย่างหนึ่ง คือเรามีประสบการณ์ เราเคยถูกบีบจากทุกทิศ เคยถูกกด เคยถูกล้อม เคยถูกดูถูก แต่เรารอดมาได้ทุกครั้ง เพราะผู้นำในหลายยุคคิดเป็นมากกว่าโมโหเป็น นี่แหละคือมรดกทางปัญญาที่สำคัญที่สุดของชาติ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนนี้สิ่งที่ไทยต้องทำไม่ใช่การวิ่งตามเกมใคร แต่ต้องยืนให้มั่นทำให้ทุกฝ่ายรู้ว่า เราไม่ใช่หมากที่ใครจะเขี่ยได้ง่าย ๆ เรามีศักดิ์ศรี มีจุดยืน และมีความสามารถดูแลบ้านเมืองของเราเอง ใครอยากคุย เราคุย ใครอยากบีบ เราไม่ยอมง่ายๆ จำไว้นะพี่น้อง ประเทศที่ฉลาดจะไม่รีบเปิดไพ่ทั้งหมด แต่จะถือไพ่ไว้ในมือ รอจังหวะที่เหมาะที่สุด แล้วค่อยขยับอย่างมีน้ำหนัก มีเหตุผล และมีความชอบธรรม โอ้โห นี่แหละคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ต้องเสียงดัง แต่ทุกคนต้องฟัง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนสุดท้ายที่จะมาถึงจะเป็นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะเราจะมาสรุปกันตรงๆว่า ไทยควรยืนตรงไหนในโลกที่กำลังปั่นป่วนใบนี้ จะรอด จะตั้งหลัก จะยกระดับประเทศอย่างไร โดยไม่ตกเป็นเครื่องมือของใคร บอกเลยว่าฟังแล้วจะเห็นทางชัด เห็นแสง และเห็นอนาคตของชาติชัดขึ้นแน่นอน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ใจต้องนิ่งแต่ไฟต้องลุกนะ เพราะตอนนี้เราจะสรุปกันให้ชัด ว่าในโลกที่ปั่นป่วน โกลาหล เต็มไปด้วยเกมล่อ เกมหลอก เกมบีบแบบนี้ ประเทศไทยควรยืนตรงไหน ถึงจะไม่ถูกเหยียบ ไม่ถูกใช้ และไม่ถูกทิ้ง โอ้โห ฟังแล้วต้องกำหมัดแน่น ๆ เลยพี่น้อง ก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่ง โลกใบนี้ไม่ได้ใจดี ไม่มีใครช่วยใครฟรีๆ ไม่มีใครรักเราจริงนอกจากตัวเราเอง พอมีผลประโยชน์เข้ามา มิตรกลายเป็นศัตรูได้ในพริบตา โอ้โห เห็นกันมาแล้วกี่ประเทศ ถูกยกยอ ถูกปลุก ถูกอวย สุดท้ายกลายเป็นสนามรบ พอหมดประโยชน์ก็ถูกปล่อยให้เจ็บเอง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย ไทยเราอย่าเผลอเดินซ้ำรอยนั้นเด็ดขาด สิ่งที่ไทยต้องทำไม่ใช่เลือกข้างแบบหลับหูหลับตา แต่ต้องเลือกผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ใครคุยด้วยเหตุผล เราคุย ใครมาแบบกดดัน เราตั้งการ์ด ใครหวังใช้เราเป็นเครื่องมือ เราต้องรู้ทันและไม่เล่นตามบท หลายคนถามว่าแล้วไทยจะยืนได้จริงเหรอ โอ้โห บอกเลยว่าได้ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง ไทยมีแผ่นดิน มีอาหาร มีแรงงาน มีภูมิประเทศที่ใครๆก็อยากได้ มีทางน้ำ ทางบก ทางอากาศครบหมด และที่สำคัญมีคนไทยที่หัวแข็ง รู้จักอดทน และไม่ยอมศิโรราบง่ายๆ นี่แหละคือพลังที่แท้จริง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห อย่าไปหลงกับเสียงยุ เสียงเชียร์ เสียงด่า เสียงปั่น เพราะเสียงพวกนั้นมาแล้วก็ไป แต่ประเทศเราต้องอยู่ต่อ ลูกหลานเราต้องอยู่ต่อ เราต้องคิดให้ไกลกว่าวันนี้ คิดให้พ้นข่าวรายวัน คิดให้ถึงอนาคต 10 ปี 20 ปี ว่าจะฝากอะไรไว้ให้คนรุ่นหลัง ไทยต้องเล่นเกมแบบมีชั้นเชิง แข็งให้เป็น นิ่งให้ได้ ยืดหยุ่นให้ทันสถานการณ์ ไม่รีบ ไม่หลง ไม่กลัว และไม่อวดเก่ง โอ้โห ฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำยาก และนี่แหละคือศิลปะการอยู่รอดของชาติที่ฉลาด พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ถ้าเรารู้ทันเกม รู้ทันคน รู้ทันโลก ความปั่นป่วนครั้งนี้อาจไม่ใช่วิกฤต แต่กลายเป็นโอกาส เป็นจังหวะให้ไทยยืนตัวตรงขึ้น พูดด้วยน้ำหนักมากขึ้น และต่อรองด้วยศักดิ์ศรีมากขึ้น สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ตรงๆ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกับใคร แต่ก็ไม่ควรเป็นเบี้ยล่างของใครเหมือนกัน เราเกิดบนแผ่นดินนี้ เราหายใจด้วยอากาศนี้ เรากินข้าวจากผืนดินนี้ หน้าที่ของเราคือรักษามันไว้ให้มั่น ให้ลูกหลานได้ยืนอย่างภูมิใจ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ ไทยจะไม่ใช่สนามของใคร แต่จะเป็นประเทศที่โลกต้องเกรงใจ และนี่แหละคือบทสรุปของเรื่องทั้งหมดที่เล่ามา ฟังให้จบ คิดให้ลึก แล้วเราจะไม่หลงทางในโลกที่กำลังบ้าคลั่งใบนี้แน่นอน